ครับผมสวัสดีครับนะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะ มาคุยกันถึงเรื่องสระว่ายน้ำกันอีกหนึ่งรอบนะฮะ โทษทีครับที่ห่างหายไปหลายวันนะฮะพอดีก็ติดธุระบ้างอะไรบ้างก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปอะไรมาให้ดูนะครับตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะฮะก็บอกไว้นะครับสำหรับคนที่ดูแลสระว่ายน้ำนะครับก็ทำความสะอาดล้างกงล้างกองอ่าชุดนี้จะเป็นกองผ้านะครับกองผ้านะฮะ ก็จะ ถอดล้างทำไปทำความสะอาดได้นะครับมันจะไม่เหมือนกองทรายนะครับกองทรายจะถอดล้างทำความสะอาดไม่ได้เพราะข้างในมันมีทรายเนาะนะฮะ ตัวนี้นะครับปัญหาเกิดจากอะไรตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะฮะตัวนี้คือ รั่ว นะครับรั่ว โอลิงสึกโอลิงขาดนะครับหนึ่งอย่างเกิดจากแรงดันบ้างเกิดจากคลอรีนกัดบ้างสึกหรอบ้างเราเปิดไล่อากาศ ตอนล้างกองนะครับเพราะตอนล้างกองเราจะเปิดไล่อากาศเพื่อให้น้ำมันพุ่งเพื่อให้น้ำมันเต็มในระบบถังกรองนะครับเราก็ไล่อากาศแต่พอไล่บ่อยๆปุ๊บอะไรเสียหายเกิดอาการรั่วซึมเปียกแฉะนะครับก็จะเป็นพวกนี้นี่ โอลิงนะครับโอลิงรั่วโอลิงอ่ามันสึกนะครับ มันก็ปิดกั้นน้ำไม่อยู่แล้วเราจะทำยังไงนะทำยังไง โอลิงทั่วไปมีขายนะครับเราถอดไปเทียบถอดไปซื้อก็ได้นะฮะโอลิงหน้าตาเป็นยังไงแต่ทีเนี้ยผมมีชุดกล่องอ่ะเปิดหน่อยชุดกล่องอ่ะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับเฮ้ยหกมดโอ้ยโทษทีฮะเดี๋ยวก็ประมาณแบบนี้นะครับประมาณแบบนี้นะฮะ มันมีทั้งชุดนะครับมันมีทั้งชุด นะครับเราจะเลือกเอาขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวเราผมขออนุญาตเก็บก่อนแล้วกันเมื่อกี้นี้มันหกเนาะแล้วเดี๋ยวจะเอายกออกไปข้างนอกแล้วเดี๋ยวจะไปเทียบให้ดูนะครับผม อ่ะโอเคฮะเนื่องจากกี่นี้มันร่วงนะครับเราก็ทำการเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเก็บใส่คืนที่เดิมนะฮะโอเคมาครับทีนี้เรามาถอดตัวนี้ออกอ่ะหมุนตัวนี้ออกได้เลยตัวนี้ไม่ต้องไปถอดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับหมุนออกมาให้สุดนะครับมันก็จะหลุดออกมาพอจะหลุดออกมามันจะมีโอลิงอยู่สองตัวเห็นไหมครับตัวใหญ่กับตัวเล็กนะฮะเราเปลี่ยนทั้งทีเปลี่ยนสองตัวเลยนะครับถอดไปเทียบดูถ้าเราไม่ได้มียกชุดแบบผมแบบนี้แต่ถ้าอย่างเงี้ยเราไปหาซื้อยกชุดได้กล่องนึงก็ห้าหกร้อยเจ็ดแปดร้อยมั้งประมาณนี้นะครับราคาผมไม่ตายตัวนะบอกไว้คร่าวๆนะครับยกชุดก็จะคุ้มกว่าแต่ถ้าเราใช้บ่อยก็โอเคแต่ถ้าเราใช้ไม่บ่อยก็ไปหาซื้อแยกเอาแล้วกันนะครับถ้าซื้อแยกเต็มที่นะถูกสุดผมก็ว่าเขาขายตัวห้าบาทถ้าแพงสุดก็ตัวสิบบาทสิบห้าบาทก็แล้วแต่ร้านค้าแล้วเนาะนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราแกะมาเทียบดูนะครับแกะเทียบดูโดยใช้สักกุไลตัวเล็กนะครับ นะแกะเทียบมันมา แล้วเราก็มาหาเทียบเอานะครับแต่ การไปซื้อโอริงอะไรต่างๆนานาทั้งหลายนะครับต้องเอาตัวอย่างไปเทียบซื้อนะครับอย่างไม่งั้นร้านค้าเขาไม่หยิบให้นะฮะ ร้านค้าเขาไม่หยิบให้แล้วเขาก็จะหยิบให้ไม่ถูกนะครับ เราเอาตัวไปเทียบจะชัวร์กว่านะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาหาเทียบกันฝั่งเนี้ยมันใหญ่เราไม่ต้องมองเลย เรามาหามองฝั่งนี้กันดีกว่านะฮะอ่ะเอาแกะชุดนี้ออกไปเดี๋ยวล่วงความอีก <laughs> เขียดเก็บแล้ว อ่ะ อ่ะโอเคนะครับ แกะไม่ออกไม่เป็นไรไว้อย่างนี้ก่อนปุ๊บเราเทียบหาเลย อ่ะผมว่าวงเนี่ยจะใกล้เคียงอ่ะแกะ ดึงออกมาเอามาทาบดูสิอันนี้ของเก่าอันนี้ของใหม่ อ่ะใกล้เคียงได้อยู่ตัวเนี้ยเราต้องคิดว่าด้วยว่ามันยืดนะครับมันยืดมันแข็งมันตายอ่ะตัวเล็ก ตัวเล็กดูซิว่าตัวนี้ อืมตัวนี้ก็อาจจะหลวมไปมันใหญ่เอาตัวนี้มา มาเทียบดูแล้วมาเทียบดูเราก็ต้องใส่ดูนะครับพอใส่ดูเราอยากให้มันหลวมถ้าเราใส่หลวมแล้วมัน ขันเข้าไปแล้วมันจะปิ้นนะครับมันก็จะรั่วหนักกว่าเก่าอ่ะเดี๋ยวลองตัวนี้ก่อนดูซิสวยไหมนะครับ อ่ะเทียบดูแต่ถ้าสมมุติว่าอ่าความหน้ากว้างของโอลินมันเล็กไปหน่อยนึงแต่ถ้าโอเคมันรัดพอดี มันไม่ได้เต็มร่องมากมาย มันก็น่าจะใช้ได้อยู่นะครับมันน่าใช้ได้อยู่นั่นแหละผมเคยเปลี่ยนไปแล้วล่ะเนี่ยประมาณนี้นะครับ ร่องอาจจะไม่เต็มเห็นไหมมันอาจจะไม่เต็มร่องแต่ หนึ่งอย่างมันฟิตนะครับโอเคใช้ได้ร่องอาจจะไม่เต็มไม่เป็นไรใช้ได้นะครับแต่ขอให้มันอย่าสูงเกินเยอะเห็นไหมขอบที่ผมจับเนี่ยอย่าให้มันสูงสันเกินเยอะถ้าสันเกินเยอะเราจะขันไปแล้วมันจะปิ้นแล้วมันจะไม่เข้า อ่ะเดี๋ยวลองดูตัวเล็กสิ นะครับลองดูตัวเล็กใส่ตัวเล็กเพราะว่าเราอาจจะไปหาที่มันตรงเป๊ะจริงๆอ่ะอะไหล่สระว่ายน้ำมันแพงมากนะครับทุกอย่างแพงเกือบทุกอย่าง นะครับตัวนี้ก็อาจจะพอดีหน่อยนะครับแต่สัน สันอาจจะสูงขึ้นมาน้อยหน่อย นะฮะสันอาจจะมาสูงขึ้นมาหน่อยอ่ะโอเคลองใส่เข้าไป อ่ะกองลอยมาละเห็นไหมครับไม่ใช่กองลอยกองผ้าโทษทีขออภัยล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะทำการใส่ ใส่เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำ ฝาตัวนี้ครอบดูว่าลองดูที่อาการมันรั่วซึมไหมแต่ถ้ามันยังรั่วซึมอีกหนึ่งอย่าง อ่าเราอาจจะเอาเทปพันเกลียวนะครับพันตรงนี้หน่อยเพราะว่าเอาแกะออกมาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะขอแถมอีกหน่อย เพราะว่าหนึ่งอย่างเกิดการใช้งานแล้วเราไล่อากาศบ่อยๆในระยะเวลาเป็นปีๆเข้าเกลียวตัวนี้จะเป็นเกลียวพลาสติกมันอาจจะมีสึกหรอสึกกร่อนล้มบ้างอะไรบ้างนะครับเราต้องเอาเทปพันเกลียวพันช่วยไล่ด้วยนะครับเพราะว่าหนึ่งอย่างอากาศกับน้ำมันอาจจะเข้าได้นะครับมันอาจจะเข้าได้เพราะว่าหนึ่งอย่างเกลียวของเรามันเป็นพลาสติกไงครับเข้าใจไหมคำว่าพลาสติก เหล็กยังรั่วได้พลาสติกก็จะไม่เหลือในระยะเวลาหลายๆปีผ่านไปนะฮะโอเคเดี๋ยวทีนี้เราทำการตัวเปลี่ยน โอลิงเสร็จแล้วนะครับสองตัวเดี๋ยวเราไปทำการใส่เลยไปอ่ะยกเข้าไปเดี๋ยวลองไปใส่กองลอยใส่ผ้า ก่อนนะฮะตอนนี้ก็มาทำสดๆให้ดูเลยนะครับพอดีมาทำความสะอาดสระว่ายน้ำนะฮะก็เลยเอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อใครทำสระว่ายน้ำอยู่แล้วเจอปัญหาแบบนี้นะครับไม่รู้จะทำยังไงพยายามอย่าปล่อยให้มันรั่วซึมนะนะครับแต่ถ้ามันรั่วซึมนิดๆหน่อยๆอ่ะจะคิดว่า ไม่เป็นไรก็ไปไปแต่ถ้ามันรั่วแรงนะครับระวังนะครับก็ควรทำการซ่อมบำรุงจะดีกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวทีนี้เราเข้าไปข้างในกันดูกันเลยดีกว่าครับว่าช่างเขาทำอะไรกันบ้างนะฮะก็ล้างถังกรองนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ล้างแผ่นฟิลเตอร์ล้างแผ่นกรองมันทำความสะอาดเรียบร้อยเพราะพวกนี้มันตันนะครับแต่ถ้าเป็นกองผ้าแบบนี้อย่างที่เคยบอกไปก่อนหน้านี้อ่าเป็นกองผ้าจะล้างได้นะครับกองทรายจะล้างไม่ได้นะครับจะได้แค่ backwash ทำความสะอาดนะครับ เราก็ทำความสะอาดถังนะครับทำความสะอาดถังพวกขี้ตะกอนขี้ตะไคร่ต่างๆนะครับล้างลูกยางล้าง O-ring ให้ทั่ว นะครับทั้งสองถังถ้าเรามีสองถังก็ล้างสองถังเลยถ้าเรามีถังเดียวก็ทำความสะอาดแค่ถังเดียวพอนะครับนี่นะครับสองถังสอง จะเป็นแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็ทำทำการกรองผ้าใส่เข้าไปนะฮะ เดี๋ยวผมจะแถมแถมให้ดูเลยละกันเผื่อใครทำความสะอาดสระว่ายน้ำอยู่นะครับแล้วก็อาจจะเป็นมือใหม่ที่กำลังหัดทำนะฮะลองดู เราก็ต้องใส่ผง นะครับผงกรองทุกครั้งนะครับเพื่อเพื่ออะไร เพื่ออให้ขี้ตะกันขี้ตะกอนต่างๆมันติด ผืนผ้าติดตะแกรงตัวนี้นะครับคือเป็นสิ่งที่ให้มันช่วยจับสิ่งสกปรกแล้วกันจับสิ่งสกปรกให้มันมาเกาะติดผ้าอยู่ในนี้นะครับแล้วแต่เทคนิคนะครับบางคนก็อาจจะ เหมือนสักครู่นี้เอาผงกรองเทใส่ถังกรองไปเลยหรือจะใส่เอาผงกรองมาโรย มาลูบทาหรือจะผสมใส่น้ำราดเลยก็แล้วแต่แล้วแต่นะครับ <laughs> แล้วแต่เทคนิคนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับมันใช้ได้หมดนะครับในการใส่ผงกรองนะฮะแต่ใส่ไม่ต้องเยอะถ้าเราใส่เยอะเมื่อไหร่นะฮะก็จะจะแข็งเป็นตะกันนะครับจะล้างออกยากใส่พอประมาณพอนะครับใส่นิดเดียวพอถ้วยเดียวพอนะประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้เราก็อ่ะแล้วแต่ใครจะกรอกน้ำหรือไม่กรอกน้ำไปอีกก็แล้วแต่มันได้หมดนะฮะหรือใครจะรอไล่อากาศเอาจากฝาเอา นะครับอ่ะทีนี้ในการใส่เข้าไปเราก็ต้องใส่ให้ดีโอลิงล้างให้ดีนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันรั่วมันซึมเพราะเราต้องใช้เข็มขัดรัดนะครับไล่เข็มขัดรัดข้อเข็มขัดถ้าสมมุติว่ามันฝืดไปเราเอาโซแนกมาฉีดหน่อยนะครับเพราะว่าหนึ่งอย่างมันฝืดพอมันฝืดแล้วมันจะรัดไม่ดีรัดไม่ดีแล้วจะทำให้ตะเข็บที่เราครอบไปอ่ะมันรั่ว นะครับเพราะว่าตรงนี้จุดหนึ่งอย่างห้ามรั่วเด็ดขาดนะครับ ห้ามรั่วเด็ดขาดฉีดตรงข้อพับสิครับ อ่านะครับมันรั่ว เพราะว่าหนึ่งอย่างมันรัดเพราะมันต้องการรัด ฮะอ่าโอเคแล้วเราก็ใส่เข้าไปแล้วเราก็รัดเข้าไปนะครับทำเหมือนกันสองตัวนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วเราก็รัดให้แน่นเคาะนะครับต้องใช้ค้อนเคาะเบาๆนะครับเพราะว่าหนึ่งอย่างเข็มขัดตัวนี้แพงมากราคาหมื่นกว่าบาทเลยนะครับ เข็มขัดรัดถังกรองเนี่ยครับ เราต้องค่อยๆรัดพอนะฮะ แล้วหนึ่งอย่าง นี่ปัญหาตัวนี้ชอบเสียอีกเราขันเข้าขันออกล้างบ่อยเกลียวเสียตัวหนึ่งก็ถ้าซื้อสระว่ายน้ำถ้าผมซื้อฝั่งเนี้ยตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบแพงมากนะครับเป็นทองเหลืองแต่ถ้าเดี๋ยวนี้สมัยนี้ผมหาโรงกลึงได้ละผมก็จะไปกลึงเองราคาประมาณ สี่ห้าร้อยบาทก็ประมาณนี้นะครับน็อตตัวเนี้ยมันชอบเสียนะครับเพราะว่าเราขันเข้าขันออกบ่อยๆไงน็อตรัดเข็มขัดถังกรองเนี่ยแหละอืม อ่ะครับแล้วก็ตอนนี้เริ่มตามการประกอบละมาเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันตัว ไล่อากาศนะครับว่ามันใช้ได้ไหมนะฮะ เราขันแค่พอตึงมือพอนะครับตึงมือแน่นพอฮะไม่ต้องขันเอาเป็นเอาตายนะครับ เพราะว่าหนึ่งอย่างมันมีโอลิงอยู่นะมีโอลิงที่ฝาครอบอยู่นะครับก็แค่ตึงมือก่อนนะถ้ามันรั่วมันซึมเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ อ่ะโอเคลองเดินเครื่องเลย อ่ะ โอ้ย เสียง <laughs> เสียงอ่ะมอเตอร์จะไปกันนะครับเสียงจะสตาร์ทไม่ออก <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวเราตอนนี้เราเปิดไล่อากาศอยู่ด้วยนะเดี๋ยวน้ำมันจะพุ่งออกทั้งสองท่อเลยเห็นไหมเดี๋ยวค่อยดูนะครับ อ่ะปึ๊บแล้วเราก็ปิดอ่ะนะเดี๋ยวมันเปียกแฉะเยอะ อ่ะทีนี้เราดูนะครับตัวนี้นะตัวที่เปลี่ยนไป แห้งสนิทนะครับไม่มีนะไม่มีรั่วไม่มีซึม ใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับกับโอริง นะฮะประมาณนี้ ก็เป็นเหมือนเดิมครับเผื่อเป็นแนวทางนะฮะเผื่อใครดูแลเรื่องสระว่ายน้ำอยู่นะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับก็ลองดูลองทำดูนะครับถ้าใครไม่เข้าใจอะไรลองคอมเมนต์ฟอร์มมาถามดูนะครับเดี๋ยวว่านะผมจะตอบทุกคำถามนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็คงอาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณมากครับเจอกันใหม่ครับ